หลายคนพูดว่าไม่มีทางหรอกที่จะทำให้เซลล์ทำงานได้ดีขึ้นจากการติดอะไรสักอย่างลงไป ให้ใช้เทคโนโลยีที่ติดบนผิวหนังแบบนี้หรอ ไม่มีทางหรอก แต่พวกเขาไม่รู้จักนักประดิษฐ์คนนี้ เดวิด ชมิช ผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการของ LifeWave ที่คิดค้นผลงานที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ เดวิดมุ่งมั่นพัฒนาในเรื่องของพลังงานธรรมชาติของเซลล์มนุษย์ โดยไม่ต้องใช้ยาหรือสารกระตุ้น ซึ่งนำไปสู่การเปิดตัวของ LifeWave ในช่วงต้นปี สองพัน ภารกิจของเขาเนี่ยเหรอ ก็คือแนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับชาวโลก เพื่อให้พวกเขามีสุขภาพดียิ่งขึ้น ทั้งยังมีเรื่องของความแข็งแกร่ง ความงาม และการมีอายุยืนยาว โดยไม่ต้องพึ่งยา โอกาสครั้งสำคัญเกิดขึ้นในปี สองพันสี่ ในระหว่างการแข่งขันรอบคัดตัวนักกีฬาโอลิมปิกสหรัฐ เมื่อเหล่านักว่ายน้ำฝีมือฉกาจในการคุมทีมของ เอ็น ซี เอ เอ และริชาร์ดควิก ตัวแทนจาก LifeWave ต่างทำสถิติสูงสุดตลอดกาล หลังจากใช้ Energy Enhancer ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกของ LifeWave ข่าวนี้แพร่ออกไปทว่าก็ตามมาด้วยความสงสัยและการต่อต้าน ซึ่ง LifeWave ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราใช้เทคโนโลยีที่ปลอดภัยโดยไม่ต้องใช้ยา คลื่นความสนใจถาโถมก็ใส่ทันที ทั้งจากนักกีฬามืออาชีพเหล่าเทรนเนอร์ แพทย์ นักวิทยาศาสตร์ และประชาชนทั่วไป พวกเขาพบว่าหลายสิ่งหลายอย่างรู้สึกดีขึ้นได้ ด้วยแค่แผ่นกดจุด LifeWave เช่นมีกำลังมากขึ้น แข็งแกร่งขึ้น กระฉับกระเฉงขึ้น แต่เดวิดไม่ได้หยุดแค่นั้น เขานิยามคำว่าวิทยาศาสตร์ใหม่ ด้วยการคิดค้นแนวทางใหม่ๆ เพื่อบรรเทาความรู้สึกเจ็บปวด เพื่อการนอนหลับที่ดีขึ้น เพื่อบรรเทาความรู้สึกเครียด และอีกมากมาย โดยไม่ต้องใช้ยา ข่าวระดับชาติ บทสัมภาษณ์ หุ้นส่วนจากเหล่าคนดัง คือสิ่งที่ตามมา คนในประเทศอื่นได้ยินเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ LifeWave และกระแสตอบรับจากนานาประเทศได้เริ่มขึ้น หลังจากนั้นเมื่อคุณรู้สึกดี คุณก็จะแสดงความรู้สึกนั้นออกมา ไม่ว่าจะเป็นในภาษาใดก็ตาม แล้วมันก็เกิดขึ้น คุณเคยได้ยินเรื่องทฤษฎี Big Bang หรือเปล่า แต่ Big Bang ของ LifeWave ไม่มีทฤษฎี และมันได้เปลี่ยนทุกสรรพสิ่ง การเปลี่ยนแปลงเริ่มขึ้นในฤดูร้อนปี สองพันสิบแปด ในเรื่องการเติบโตของเทคโนโลยีการรักษาพยาบาล ที่ผู้คนต่างรับรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่า สิ่งนี้มีความสำคัญมากในการฟื้นฟูร่างกายของมนุษย์ จนกลายเป็นเรื่องที่พาดหัวข่าวในทั่วโลก แต่เป็นเวลามากกว่า สิบ ปีแล้วที่ทางเดวิด ชมิชได้เริ่มทำงานวิจัยกระบวนการมีอายุขัยของร่างกาย เขามุ่งเน้นไปที่ความเป็นไปได้ในการที่จะทำให้เซลล์ที่มีอยู่ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจากนั้นเขาหันมาคิดหาวิธีใช้เทคโนโลยีเฉพาะของ LifeWave เพื่อยกระดับคุณภาพของ Copper Peptide ในร่างกายที่พิสูจน์มาแล้ว ผ่านงานวิจัยเบื้องหลังนานนับ สิบ ปี เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสมดุลขึ้นอีกครั้ง โดยไม่ต้องใช้วิธีการฉีดเข้าไปในร่างกาย และประวัติศาสตร์ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อ เอ็กซ์ สามสิบเก้า ได้ถือกำเนิดขึ้นมา ตอนที่เปิดตัว เอ็กซ์ สามสิบเก้า เมื่อต้นปี สองพันสิบเก้า กระแสตอบรับดีมาก ลูกค้าพร้อมใจกันเขียนคำนิยม วันนี้เขาได้พิสูจน์แล้วว่านี่คือผลงานที่สร้างความฮือฮากับผู้รักสุขภาพและชื่นชอบการออกกำลังกาย ผลิตภัณฑ์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนในทั่วโลก และส่งผลให้ LifeWave เติบโตอย่างรวดเร็ว เดวิดพูดว่า x สามสิบเก้า ไว้ว่านี่ยังไม่ใช่ความสำเร็จสูงสุดของผม โลกกำลังหันมาสนใจ LifeWave จำหน่ายในกว่า เจ็ดสิบห้า ประเทศทั่วโลก ทำการศึกษาวิจัยทางคลินิก ทำการวิจัยและตีพิมพ์เผยแพร่กว่า แปดสิบ ผลงาน ยื่นจดสิทธิบัตรและได้รับสิทธิบัตรแล้วกว่า หนึ่งร้อย ฉบับทั่วโลก ซึ่งล้วนเป็นของเดวิด รวมถึงอีกกว่า เจ็ดสิบ สิทธิบัตรในด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย คู่แข่งขันที่เป็นศูนย์ สิ่งเหล่านี้หมายความว่าอะไรเหรอ หากคุณได้ยินเรื่องราวของ LifeWave เป็นครั้งแรก แสดงว่าคุณกำลังอยู่ที่ทางข้ามแล้ว และโอกาสที่คุณจะได้สร้างรายได้จากธุรกิจที่กำลังเติบโตของเรา ก็มาถึงมือคุณแล้ว คุณจะเป็นหนึ่งในกลุ่มที่คว้าโอกาสนี้ไว้หรือเปล่า LifeWave ได้รับการก่อตั้งผ่านบทพิสูจน์ เริ่มทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่จริงๆ และคุณก็อยู่ตรงจุดเริ่มต้นนั้นด้วย คุณช่วยให้คนอื่นๆ ค้นพบความยิ่งใหญ่ เพื่อเปิดรับความยิ่งใหญ่นั้นได้ด้วย LifeWave นี่แหละ คือนิยามของคำว่าโอกาส นี่แหละ คือ LifeWave